เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
เด็ดเด็ดค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดย
โอ้ย ว่า
ตู้เย็น Bespoke จากซัมซุง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เซนซูไดมัลติแคร์
ค่ะ
และวิกซอโกล
ค่ะ
พี่ไก่จะมาขายอย่างเดียวค่ะ
ทำไมคะ
วันนี้นะคะ
ค่ะ
นางในดวงใจของเรา นางซึ่งเปรียบเสมือนเขาเรียกว่า
คือ เหมือนเสมือนอะไรเหมือนอะไรว่ามา
เป็นไอดอลของคนในปัจจุบันนี้
แล้วละครเรื่องนี้ถึงจะจบไปแล้วก็ตามคนยังนึกถึงยังมีความสุขยังได้กลิ่นอายของละครเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
พูดแล้วก็จะนึกถึงนางคนนี้นะ
เราอยากเป็นไหม
อยาก
ถามจริงๆ
ฉัน
เธออยากเป็นไหม
อยากเป็นค่ะ
ฉันก็อยากเป็นถ้าเราเป็นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กลัวไม่มีคนซื้อ
เดี๋
เรามาดูคนที่มากฝีมือ
ยวหนูไปตามเพื่อนหน่อยที่เป็นคณิกา
เขาเป็นนักร้องในเรื่องด้วยนะเธอ
เขาเป็นคนเปิดตัว
เปิดตัวแล้วเต้นเปิดตัวแล้วก็สารพัดเลยนะ
ลงชำเรา เดี๋ยวให้มาร้องสดตรงนี้เลย
ร้องฟังเลยอยากฟัง
ไอ้หนูไปดูก่อนว่ามาหรือยังคะ
ไปดูสิ
เลนเดีย เลนเดีย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
เลนเดีย สวัสดีเลนเดียเลนเดียมากับใครอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากับเพื่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเจนใช่ไหมคะเชิญนั่งเลย
ใช่ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณเออ
เจนค่ะหนูชื่อเจนมา
เออ
มากะจี้
กับเดียแล้วก็มากับ
เออ
นะมาจะทม
เออ
ทม อ่ะ
นะ
ถามเลยคำถามแรกเป็นยังไงบทนี้ยากไหมยากน้อยอย่างไรแล้วซีเลยพื้นลำเจียก
คือถ้าเอาความเป็นจริงเนี่ยไม่ยากเลย
อืม
เพราะความเป็นคณิกาของเรามันอยู่ในตัวอยู่แล้วพี่ธงใช่
หรอ
ว้า
ป้าแจ๋วเขาสอนจริตในการเวลาที่แขกเข้ามาแล้วเรามองแขกยังไงให้ยั่วยวนยั่วเพศได้บ้าง
เพราะว่า อย่างนี้เลยค่ะยั่วแล้ว
อันนี้พี่ยั่วเหรอ
อันนี้ยั่วโทสะนะคะ
มาจากพี่ ค่ะพี่ไก่ มาจาก inner เลยค่ะพี่ธงถูกต้องใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องสอนเลยได้เลยค่ะ
หนูดูเก่งมากและหนูก็ร้องเพลงเองตอนนี้ยังจำได้อยู่ไหม
ใช่
พอจำได้อยู่ค่ะ
อ่ะสักนิดหนึ่ง
ลองสักนิด
อ่ะสักหนึ่งท่อนเนาะโอเค แต่งตัวเสร็จสับลุกขึ้นขยับทำท่า หากว่าใครสนุก
ฮะ
ก็ให้ลุกรีบมา
ลุกขึ้นมา
อย่างนี้เขาเรียกเป็นเพลงฉ่อยหรือเพลง เพลงตับ
ชื่อเพลงแม่
คือป้าแจ๋วบอกว่าเป็นเพลงปลบไก่อะค่ะพี่ไก่ใช่
ปลบไก่อ๋อ
เพลงปลบไก่
หนูเคยบอกว่าเป็นฉ่อยแต่แกบอกไม่ใช่
มันมีปลบไก่ ไม่ใช่งั้นป้าแจ๋วถูกแนะนำเพื่อนหน่อย
แนะนำค่ะหนูชายค่ะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจน
ชื่อเจนพิมวรานะคะ เป็นเพื่อนสนิทของเรนเดียร์ปริศยาค่ะ
ค่ะ
ใช่
สนิทกันยังไงคะ
ฉัน สิ่งยังไงที่มาที่ไปไปเจอกันที่ไหน
เออ
เจอกันในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ
ใช
เป็นเพื่อน
เจอใน
เหรอคะ
่
กันใช่
รั้ว
จบมาแล้วก็ยังสนิทยังคบกันอยู่จนถึงปัจจุบัน่
ใช
ใช่
ค่ะ
นี้
ค่ะมีอยู่สองคนเนี่ยแหละค่ะพี่ไก่ในกลุ่ม
ไม่มีใครคบ
ไม่มีครบค่ะ
มีเรื่องโก๊ะของเพื่อนเธอไหมเธอเมาได้ตรงนี้เลย
อุ้ยตาย
มีไหมเรนเดียร์เคยทำอะไรที่มันเปิ่นๆอย่างเงี้ย
คือเอางี้คือเพื่อนหนูดูดาราสาวมาก แต่ว่าจริงๆแบบชีตลกมากเอางี้ชอบแบบชอบทำอะไรแบบ
คือ
เป็นคนแบบตลกโปกฮามากในที่สาธารณะก็ทำแบบกระเทยโตมาเพราะกระเทยเลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวยกโต๊ะยกจานอย่างนี้เลยจริตนี้เท่านั้น
จริงเหรอ ว้า ยกโต๊ะยกจานยังไงอะ
เห็นไหม
ก็แบบ feel สมมติอร่อยใช่ไหมคะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เลิศ
เลิศ
อันนี้คือได้
ดี
อันนี้คือเด
ดีถูก
ฉันจะมา
ถูกแม่ใช่หนูถึงบอกไงว่าหนูเล่นเมคานิกาไม่ยากเลยเพราะเรา inner มันมาอยู่แล้วไง
เนอะ
เออ
เห็นไหม
จริง
ใช่ไหมล่ะ
ไง
แล้ววันนี้ยังไงเมนูโปรดของทั้งคู่คืออะไรคะ
เราชอบกิน feel แบบสปาเกตตี้ค่ะชอบ
สปาเกตตี้
ค่ะใช่แล้วก็เหมือนได้ข่าวมาว่าพี่ไก่ก็ชอบสปาเกตตี้ใช่ไหมคะ
พี่ชอบสปาเกตตี
ใช่
นี่วัน้นี้หนูก็เลยว่าเดี๋ยวจะขอสูตรพี่ไก่ไปด้วยให้พี่ไก่ด้วยช่วยทำ
อ้าว
ต้องรอให้พี่ไก่มาทำ
มาทำให้พี่กินเลยหนูทำ
ใช่
ไม่ได้แจกสูตร
จะขอแบบว่า trick จากเขาด้วยเบาๆว่าเราทำโอเคไหม
โอเค
เออ
วันนี้มาบ้านพี่ไก่อยากจะโชว์ฝีมือสปาเกตตี้หรือให้พี่ไก่ทำ
น้องก็จะทำให้เรากินสปาเกตตี้
เครียดละ
พริกแห้งเบคอน
ใช่ค่ะ
เราจะได้กินของอร่อยๆหรือเปล่า
เคยทำที่ไหนหรือเปล่า
ทำกินกันเองค่ะพี่ธง
ทำกินกันเองใช่ขำๆใช
อ๋อปกติเคยทำอยู่แล้ว
เคยทำบ้าง
แล้วรส่ชาติเป็นไงเล่าสิ
ทำก็ต้องบอกอร่อยแหละ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะงั้นฉันขอชิม
อ่ะได้
ดูซิว่ามันจะอร่อยจริงไหม
และถ้าไม่อร่อยพี่ธงจะบอกว่าไม่อร่อย
ก็แน่นอน ของแน่นอน
และเมนูวันนี้กับสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอน จากฝีมือของทั้งสองสาว จะออกมาเป็นอย่างไรช่วงหน้าจ้า
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล ตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
และช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่และทิพยประกันภัย
ค่ะเดี๋ยววันนี้น้องจะมาทำให้เราทาน มีอะไรที่คุณต้องการเราหาให้หมดเลยนะคะอันนี้พริกแห้งที่
อืม
อ่า
ต้องการอันนี้กระเทียมอันนั้นกระเทย
เอ๊
และวัตถุดิบก็มีดังนี้จ้า มีเยอะแยะมากมายเลย ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย
แต่ก่อนอื่นใดนั้นเรามีนี่เลยค่ะน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำเหมาะสำหรับปรุงต้มยำรสชาติเข้มข้นผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีและวัตถุกันเสีย ถ้าหยิบใช้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะอันนี้มาแล้วนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวสิ่งที่หนูจะทำอะไรก่อนอะไรยังไงไหนลองเล่าให้ฟังสิ
อ่ะขั้นตอน
ขั้นตอน
อ่ะ
basic ของเธอ
เอากระทะมาตั้งก่อน
เอากระทะมาตั้ง basic จริงด้วย อ่ะ
อันนี้พี่ลวกมาให้เรียบร้อยแล
ลวกมาให้แล
โอเค้
้ว
ว
งั้นก็จะเป็นการผัดในส่วนของเบคอนก่อน
ทอดเบคอนให้กรอบก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะต้องหั่นใหญ่แค่ไหนคะ
เดี๋ยวพี่จะช่วยคลุกในนี้ไว้
หั่นประมาณนี้อ่ะ
คุณเจน
ให้
งั้นเดี๋ยวเจนหั่นแล้วเดี๋ยว
ดูเจนเป็นนะแต่เราดูไม่เป็น
เดี๋ยวไปผัดไหม
อ๋อเดี๋ยวหนูจะโชว์การผัดให้ดูค่ะพี่ทอง
โอเคค่ะค่ะ
จะโชว์การผัดวันประกันพรุ่ง พังแล้วหนึ่ง
ไม่เชื่ออย่างว่ากระเทยเลี้ยงจริง
นะน้องจริตน้องแบบตลก
นี่นะคะเราก็จะเอาเบคอนใส่เข้าไปในกระทะแล้ว
ไม่น่าอธิบาย
ใส่เข้าไปแล้วก็ขยี้ขยี้หน่อยเนาะ ไหนพี่ธงขยี้ยังไงคะเวลาคุณขยี้
อ่า
ถูกต้องนี่มันถูกต้องมันต้องอย่างนี้นะแม่เออค่ะเป็นไงคะหน่วยก้านหนูเป็นไงคะพี่ธง
ดีมากเลยอ่ะ
หนูค่ะตอนนี้พี่ได้ข่าวว่าหนูไปทำรายการของช่องด้วยใช่ไหมเป็นพิธีกรรายการอะไรคะ
สีสันบันเทิงค่ะพี่ไก่ค่ะใช่
เหรอสนุกมากตอนนี้
สนุกมากค่ะหนูทำทุกอาทิตย์เลยด้วย
ไหนเราพูดส่งรายการพี่ต่อไปเป็นรายการอลหม่านจานใหม่เดชนะคะ
ว้าย
อธิบายดิ
อ๋อ
ส่งให้หน่อย
ค่ะคุณผู้ชมต่อไปก็เป็นรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะขอบคุณค่ะ
ขอจริตกระเทยกว่านี้
ว้ายตายแล้วแม่เราคุณจะเบาไหมคะหรือว่า
นี่อันนี้เบาเท่าไหร่แล้ว
แบบหนึ่ง
ทอดให้กรอบค่ะแล้วจะ
สองแปดร้อย
เอาไปอีกหน่อย
ดีมันจะอร่อย
เอาลงอีกหน่อยไหม
ใส่พริกใส่กระเทียมทีนึง
เดี๋ยว แม่เดี๋ยวพี่ไอ้นี่คลุกให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยผัดจานหนู
เห็นไหมล่ะอุ้ยน่ากินมาก
อ๋อได้
น่ากินมาก
เรามีเมนูเบคอนทอดอย่างเดียวไหมคะ
ไม่มีค่ะ เธอจากสปาเกตตี้เบคอนเหลือแต่เบคอนไม่มีสปาเกตตี้เหรอ
จะได้เสร็จเลย ใช่ ก็มันน่ากินแล้วว่าพี่ธงดูสิเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมกล้องอ่ะ
แล้วเราก็เด็ดใบโหระพานะคะ
ไปขอโทษนะคะแล้วคุณธงธงทำอะไรคะ
คุณธงยืนตอแหลอยู่ค่ะ
ในครัวนี้
ดิฉันยืนค่ะยืนประนามหยามหมิ่นเวลาที่แขกรับเชิญมาแล้วทำอะไรไม่เป็น
ยืนประนามกับแม่ประนอมถูกไหมคะ
ยืนประนามกับ ประนามความอร่อยว่าอร่อยเจน
เลิศเลิศเลิศค่ะ
พูดดี
คุณเจนยังไงต่อคะ
อะไรยังไงคุณเจนพอไหม
ทำให้สุกก่อนค่ะ
อ๋อสุกยังไม่สุกพี่ไก่บอกยังไม่สุกนะคะ
สุกอย่างค่ะ
มาทอดแห้งๆไม่ได้หรอก
สำหรับคนที่ชอบกินด้วย
เดี๋ยวก่อน
คุณ
ใจคอเพื่อนเธอจะใส่ใบโหระพาหมดนั่น
ไหน
ไม่ก็เด็ด
จริงเหรอ
เขาไม่มีอะไรทำเขาก็เด็ดไปเรื่อยๆไงคะคุณ
เด็ด เห็นไหมล่ะ
เด็ดเกิน
เห็นไหมล่ะ
ค่อนข้างที่จะเด็ดค่ะ
อันนี้ ไม่ได้เด็ดธรรมดานะแต่เด็ดเกิน
เรื่องจริง
ไปยืนที่เก่าไปอย่ามาสารแหน่ตรงนี้
เอาขอโทษ
แล้วก็มี
เยอะเลย
อุ้ยแต่นี่มันเริ่มกรอบแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วพี่ไก่ว่าเอายัง
ได้แล้วค่ะเอาช้อนเอาน้ำเอาตัวเบคอนมาใส่นี่ก่อน
ได้ยังได้แล้วเนาะ เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมมันจะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็ผัดเนาะ
เห็นไหมล่ะ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาตรงนั้นไว้เราก็ทอดกระเทียมลงไป
นี่ อ๋อเห็นไหมล่ะโอ้โห
ผัดไป
หนูแทบจะแบบ แล้วเราเปิดไฟอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คั่วต่อไปเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ตัวต่อไป พอได้ที่แล้วเราก็อันนี้ลงไปผัดจบเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมแค่นี้เอง
เห็นไหมล่ะคืออะไร
เห็นไหม
ก็ให้รู้ไงว่ามี step เขามี
เหมือนเราสองคนไม่ได้ทำ
step ของเขาว่าต้องลงอะไรก่อนหลังเห็นไหมล่ะ
แล้วคุณก็ใส่ของคุณ
นี่น้ำมันหอย
เอาแค่ไหน
ช้อนหนึ่งก่อนก็ได้
อันนี้อีกช้อนหนึ่งโอ้โอ้โอ้โห
โอ้โหโอ้
มัน
อันนี้ต้องใส่ด้วยเหรอ
พี่ธง
นี่เขาให้มาซอสปรุงรสเค็มแน่เลยดูสิ
อ่า เออน่าจะเค็มอ่ะเพราะว่าเบคอนเราก็แบบ
ก็เค็มอยู่แล้วเนาะ
น่าจะเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ส่วนหนึ่งเราก็ใส่ไปก่อนให้มันหอมเนาะ
อ่ะ
อ่ะใส่ไปก่อน
ใส่เข้าไป
อืม
อุ้ยหอมมากอุ้ยน่ากินแค่นี้ก็โอ้แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะหนูว่า
แค่นี้เองเหรออร่อยเหรอ
หนูก็ใส่ไปเลยลูก
แล้วก็นี่อ่ะ
อ่ะ
อืม
เออเห็นไหมล่ะ
ว้าย
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
จัดจานจัดจาน
เอาจานมาจานนู้นจานใหญ่เลย
เห็นไหมล่ะแค่นี้เอง
จานใหญ่โทษนะคะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เห็นไหม ลองดู
อืม ก็กินได้นะเค็มนิดนึง
ปกติเราใส่น้ำตาลตัดได้ไหม
เออได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ไม่เค็ม
ขอบคุณค่ะพี่ไก่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ฉันจะออก
เรียบร้อยอ่ะใส่มาเลยค่ะอ่ะ
ใส่มาเลยค่ะ
feel แบบ homey หน่อย
สบายสบาย homemade ค่ะ
ใช่ homey
ถ้าท่านพูดนะ
เธอ
feel homey
homey แบบทำกินกันเองที่บ้าน
อย่าให้ใครเห็นเชียว
อ้าว
ได้มันต้องใส่พริกไทย
ไม่ให้ใครเห็น
ใส่พริกไทยนะคะ
เออนี่มีพริกทงพริกไทยด้วย
แน่นอนนี่ค่ะ เอาละ
เสร็จแล้
present หน่อยสิคะ
วนี่ค่ะอันนี้คือเมนูอะไรคะคุณเจน
สปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งค่
ค่
โอเค
ะ
ะ
ทำอาหารที่เราทานแล้วเราก็มีของฝากกลับไปบ้านนะคะ
นะคะแล้วก็ขอมอบนะคะกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้เอาไว้ติดครัวค่ะ
ได้ของฝาก เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณคะ
โอเค่ค่ะอ่ะ
เย้
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วเราไปชิมกันดีกว่า
ใช่ ไปชิมกันก่อนที่อาหารจะไม่ร้อนนะคะบายค่ะ
ถูกต้องค่ะเซ็ค่ะ
อ๋อกลิ่นมันชวนใจจริงๆเลยอ่ะ
นะ นี่หน้าสวย แต่ไม่รู้จะนิสัยดีหรือเปล่า หนูตักแจกพี่ธงกับพี่ไก่เลยค่ะ
ตักแจกเลย
อ่ะได้ค่ะ
ให้หนูเป็นคนเลยค่ะน้องเจจัดการ
มา
น้องเจ
ลูก
โอเคได้เลย
จัดการค่ะ
เห็นว่าเคยทำอยู่บ่อยๆบ่อยครั้ง
เฮ้ย
นะคะ
แล้วก็อร่อยถูกใจเพื่อน
ฮะถูกใจเพื่อนถูกใจเขาจะ
อันนี้เดี๋ยวเรา
ใช่
เออ
ถูกใจเราหรือเปล่าก็ไม่
ใช
ไม่ทราบ่
ทราบ นะคะ
เดี๋ยวช่วย
เรามาชิมนะคะถ้าอร่อยนี่คือออกเรือนได้แต่ถ้าไม่อร่อย
อ่าโอเค
นะคะ
เธอต้องเก็บเรือนละต้องเผาเรือนทิ้งละไปอยู่ที่อื่น
ใช่ไหมคะ
แต่แบบ ดูแบบฉ่ำนะ
ฉ่ำไหมคะ
ชาม
ดูว่าฉ่ำมาเนาะ one two three
ลองชิมกันดีกว่า
กินได้อยู่ปะ
ใช่ไหม
ออกเรือนได้
ไม่เค็ม ไม่เค็มอย่างที่คิด
อืม
เนี่ยหนูลองชิมดู
มาไหนชิมไหนชิมสิเป็นไงคะคุณเจน
มันตัดด้วยความเผ็ดของพริกแห้ง
ก็ไม่เค็มมาก
พริกแห้งเผ็ดลงไปน้ำตาลโรยนิดนึง
นานลงไปนิดนึงนะคนไทย
แล้วก็ใบโหระพามันลงไปแล้วมันมีน้ำหัวใบโหระพาออกมันเลยก็เป็นลดความเค็มตรงนั้น
เส้นเข้ากันแล้วแบบเบคอนก็ทอดกรอบดีมาก อร่อยขยาวีอร่อยขยาวี
อร่อยอร่อยค่ะขอตบมือให้ นะ
อร่อยเลยเธอเก่งอ่ะออกเรือนได้จริงด้วยอ่ะ
เย
อร่อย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 สุดท้ายฝากผลงานกับแฟนๆช่อง3
้ อ๋อ
ตอนนี้ก็ เป็น content creator อยู่ค่ะแล้วก็กำลังมีแผนจะทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะในเร็วๆนี้
ค่ะ เหรอครับเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีมีอะไรเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
มาช่วยกันโปรโมทนะหนูค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะก็เรนเดียร์ปริศยานะคะก็ละครที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะละครจบแต่คนไม่จบเนาะเราสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็ฝากผลงานที่ผ่านมาของเดียด้วยนะคะถ้าใครอยากรู้ว่ามีผลงานอะไรก็สามารถเอาชื่อเดียไป search ได้เลยแล้วก็ขอฝาก Instagram ของตัวเองด้วยนะคะปริศยา
อืม
underscore ค่ะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งนะคะก็คือพิธีกรค่ะหนูเป็นพิธีกรอยู่สีสันบันเทิงนะคะอยู่ทางช่อง3ค่ะทุกวันพุธพฤหัสฝาก พิธีกรตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ
นี่นะคะ
วันนี้อร่อยจริงๆและประทับใจน้องมากน้องน่ารักมากไม่คิดว่าน้องลำเจียกจะน่ารักได้ขนาดนี้
น่ารักทั้งคู่เลยคุยสนุกนะน่ารักขอบคุณน้องทั้งคู่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ไก่ขอบคุณค่ะพี่ไก่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
สวัสดีค่ะวันนี้ไก่วรายุทธมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะคือไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะเนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้ามีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและดูเรียบเนียนเครื่องสำอางเกลี่ยง่าย ดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัด 4 อย่าง 1. เมลาซิโล มีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใสไฮยาลูโรนิกเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสารสกัดจากใบชาเขียวมีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดีเจเดอมิสมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะอยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆมาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะโปรพิเศษคือเพียง890 บาทเท่านั้นเองเซรั่ม1ขวดจากราคา 1,590 ลดเหลือ890 บาทสิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่ม1ขวดพร้อม box set 1เซต1กล่องประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ 1. ลีฟกอสเจลล้างหน้า1ชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ 0819919392 หรือ add ไลน์ ไก่วราค่ะส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะ โปรนะคะ890 บาท มีเซรั่ม1ขวดจากราคา 1,590 บาท ลดเหลือ 890 บาท สิ่งที่คุณจะได้รับเหรอคะ 1. เซรั่ม1ขวด พร้อม box set 1กล่อง ใน box set ประกอบด้วย lip gloss แล้วก็เจลล้างหน้าอีก1ชิ้น ช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ 0819919392 หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะ ไก่วรา ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
และช่วงสุดท้ายสนับสนุนโดยเป๊ปซี่ว่าแล้วก็ไป
ค่ะ เดี๋ยวช่วงแต่งตัวมากินนะคะพี่ไก่อยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าใครมีร้านมีเพื่อนมีอะไรที่อยากจะโปรโมทอยากจะบอกอาหารของตัวเองว่าอร่อยบอกมาเลยตรงนี้เราจะไปถึงบ้านไปถึงที่เลยแล้วไปกินขอให้อร่อยจริงแล้วเราจะชิมดูซิว่าของคุณจริงหรือเปล่า
นะคะ
ค่ะ
และนี่นะคะ
ค่ะ
พี่ไก่ขาก่อนจะออกไปนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะเป๊ปซี่
ค่ะพี่จะเอาไปทานบนรถค่ะนะคะ ไม่อยากจะบอกเลยวันนี้ไปร้านอะไร
ไม่หรอกไม่บอกไม่เป็นไรค่ะหนูจะตามไปดู
<laughs> ไม่ต้องมาค่ะ
คนมี ชีวิต
แม่สาวสยามมายืนอะไรอยู่แถวนี้ยะ
อ๋อ ฉันเลยยะฉันก็มายืนแถวนี้นะคะวันนี้มาในมาดของแม่พลอยในสี่แผ่นดินเพราะว่าวันนี้เราจะมารับประทานอาหารร้าน studio คุณจันนะคะ
ไม่ได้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 คุณจะเข้ามาคนเดียวไม่ได้ครับ
อะไรคะคุณคะ โอ้วันนี้คุณจะเป็นคุณเปรมหรือคุณอัดคะ
ใช่เลยเพราะคุณสวยขนาดนี้ จะเป็นคุณอะไรก็ได้เพราะวันนี้ให้ยืนเคียงข้างคุณในช่วงนี้ก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ นะช่วงแต่งตัวมากินนะคะ
ช่วงนี้เลยต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ค่ะพี่ไก่ที่เราจะมาเข้ากับธีมชุดคุณเลยซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูที่เขาจะนำเสนอเราในช่วงอลหม่านจานใหม่เด็ดนี้
ค่ะ คือ
ข้าวแช่ชาววังค่ะพี่ไก่
เพราะฉะนั้นเราไปกินกันค่ะ
คนมี
โอ้
สถานที่ก็สวยคุณดูเขาจัดสิคะบร่รยากาศนะคะมีดอกไม้ไทย
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
มีมะลิด้วยหอมหอม
โอ้โห คือมันแบบ ทำให้แบบบรรยากาศที่เรามานั่งเนี่ยย้อนนะ
ย้อนยุคลงไปแล้วก็อบอวลไปด้วยความสวยงาม
ย้อนยุคด้วย ใช่ค่ะ ใช่ครับ
มาเลยค่ะอาหาร
เม
สวัสดีค่ะพี่แตงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายสวยจังเลย
ใช่
น่ารับทานมาก
ค่ะ
ไก่อยากทราบว่าที่มาที่ไปอะไรอย่างไง
คืออาชีพหลักนะคะแตงเป็น
ค่ะ
ค่ะ
มัณฑนากรแล้วก็งานเนี้ยเป็นงานอดิเรกสำหรับเพื่อแบบบริจาคอุปกรณ์การแพทย์แล้วก็จะมีนักเรียนมาที่เราส่งเรียนแล้วก็เขาก็มาหารายได้พิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ว้ายแล้วเฉพาะข้าวแช่เนี่ยเปิดในช่วงเวลาไหนอะไรถึงยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
คะ
เราเปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อนเท่านั้นเพราะว่าดอกไม้ที่ใช้ทำน้ำลอยดอกไม้ต้องปลูกใน
ค่ะ
studio เท่านั้นค่ะ
ว้ายออร์แกนิก
อ๋อเป็นออร์แกนิกเลย
ค่ะก็คือปลูกข้างหน้า
ไม่มีสารเคมี
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์46
ใช่ค่ะ
มีสาขาเดียวเลยที่เดียวเลย
ค่ะอยู่ในบริเวณของคอนโดชื่อ T River Place Condo ค่ะอยู่
ค่ะ
ครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
โอ้โห
นี่แกอดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
อดใจไม่ไหวแล้ว
ขอบอกขออนุญาตนะคะ
ต้องดมเนอะพี่ไก่
โอ
เรามั่น้
เนาะ
ย
ใจเรื่องน้ำดอกไม้
มันหอ
ให้กลิ่นเนาะ
เรา <chuckles> ค่ะ
มมาก เขาบอกว่า
<laughs>
โอ้ย
ทีนี้ต้องถามก่อน
นี่กลีบกระดังง
ค่ะ
หอมเลย
า
เป็นกระดังงาไทยด้วยนะ
เห็น
ค่ะ
คะซึ่งหายากไม่ใช่กระดังงาสงขลา
ไหม จมูกยังดีอยู่นะคะคุณพลอยจมูกยังดีว่าได้กลิ่นอะไรบ้าง
รู้เลย <laughs>
คุณพลอยคะนี่เป็นกระดังงาลนไฟแบบโบราณเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหนี่แค่แบบเมนูหลักๆนะคือน้ำข้าวแช่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คุณ
ยังหอมกรุ่นขนาดนี้
ไก่ขออนุญาตชิมไก่เป็นคนชอบกะปิมาก
อ่า ค่ะ
ค่ะลูกกะปิ
นะคะแล้วไก่ขอถามนิดนึงนะคะแล้วที่เด่นก็คือจะมีพริกหยวกยัด
ค่ะ
อืม
ไส้แต่อันเนี้ยมันวิจิตรมากกว่า เพิ่มเติมอะไรคะ
ตัวพริกหยวกใช่ไหมคะของเราจะเรียกว่าห่อด้วยแพรไข่ลังบวบค่ะก็คือเราจะมีทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่เพราะว่าไข่สองอย่างนี้มันจะมีข้อดีต่างกันเราก็ใช้ทั้งสองอย่างเลยอย่างละครึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อือหือ
แล้วก็มีกะทิสดเข้าไปด้วยเพื่อให้เวลาห่อแล้วมันเนียนตัวแนบตัวค่ะ
แม่พลอยกดไลค์กินลูกกะปิละหนึ่ง
กลิ่นสมุนไพร
ค่ะ
เบา
อืม
ไม่ฉุนเฉียว
ค่ะ
ไม่รุนแรงแล้วพอซดเข้าไปนะกับข้าวนะ
อือหือ
มันชื่นใจ
โอ้ย แม่พลอย
จริงๆ ดิฉันเนี่ยนั้นไม่ใช่คนดัดจริตนะแต่เวลากินอะไรหรือรับทานอะไรที่อร่อยแล้วขอดัดจริตให้สมกับอาหาร
อืม ค่ะ อืม จริง
ที่สวยงามและดัชเชอรี่ขนาดนี้ค่ะ
เออเฮ้ย
อันนี้อะไรครับพี่ขา
สู่รสชาติได้ดีเลย
อันนั้นกุเลาหรูค่ะข้างในเป็นหมูคลุกกับกุเลาแล้วก็
กุเลา
อืม
ห่อด้วยแพรไข่เหมือนกัน ค่ะอย่าลืมผักแนมนะคะเรามั่นใจว่าผักแนมเราสวยค่ะดอก
อื
อืมอืม
จำปีค่ะ เราทำทั้งจำปีและจำปาค่ะตามนิราศนรินทร์
อื ม ทำสวยมากเหมือนดอกไม้จริงเลยคุณผู้ชม
อืม
อืม รสไหม
มัน
เข้ากัน
พี่กาว
เข้ากันอย่าง
ค่ะ
อืม
ดีเลยอ่ะอันนี้คือ
ครับ
ไข่เค็มปั้นค่ะ
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
อืม
อืม ไม่คาวเลย
แต่ละรสชาตินะคะช่วยเสริมกันนะพี่ไก่เนาะทำให้รู้สึกว่ามีความสนุกในการรับทานด้วยแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ
คุณขาเจนขออนุญาต ทะลวงพริกหยวกก่อนนะคะ
เอาเลยค่ะพี่
อันนี้ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
ค่ะ
มันต้องเอาไปนึ่งเอามายัดไส้แล้วก็มาทอดมาห่อเป็นแพรโอ้ย
ไส้อีก จริง เป็นยังไงคะคุณวรา คุณวราบอกสิคะโอ้โหเด็ดใช่ไหม
พูดไม่ออกพูดไม่ออกมันอร่อย
มันเด็ด
มันอร่อย
<laughs> มันเด็ดเลยมันเด็ดมากนะคะกับร้านนี้
ดิฉันชอบกะปิมาก
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดี
เราตอนนี้นะคะต้องมอบป้ายการันตีค่ะจากรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะเซ็นสดโดยพี่ไก่วรายุทธเลยค่ะเพื่อเป็นการการันตีว่าร้าน studio จานนี้นะคะอร่อยเด็ดสมชื่อจริงๆค่ะนี่เซ็นกันเลยค่ะ ค่ะ
เครื่องหมายการันตีความอร่อย
ค่ะ
จากรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดให้กับ
เด็ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้าน studio จันทร์ค่ะ
ค่ะ
ดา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 
แสดงว่าอร่อยมากใช่ไหมเนี่ย
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ดู happy และมีความสุขมาก
คือเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราได้ไปเจอกับแฟนๆเราที่ดูรายการเราเราได้ไปชิมของอร่อยเราแต่งตัวสวยๆออกไปอย่างเงี้ยเรามีความสุขกับรายการเราถ้าเรามีความสุขเมื่อไหร่คนดูก็มีความสุขด้วย
นะคะและความสุขหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดได้นะคะทุกวันอาทิตย์
ค่ะ เด็ดค่ะ
8:15 ช่อง 3 นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ